น้ำท่วมหาดใหญ่ท่านไปเอามาจากไหนครับพันศพ ทั้งอดีตตำรวจใหญ่ ทั้งนักการเมือง ทั้งอินฟลู ทั้งนักข่าวพิธีกรนักวิเคราะห์ข่าวทุกคน ยืนยันตรงกันพันศพนี่ครับของจริงมาแล้วอาจารย์หมอออส เจ้าพ่อนิติเวชที่ทำการชันสูตรผู้เสียชีวิตน้ำท่วม ของวิทยาลัยมอนะครับ ยืนยันเองว่าเป็นของมอห้าสิบห้าศพ และมาจากภายนอกที่ระบุว่าเป็นโรคภัยธรรมชาตินำมาฝากช่วงน้ำท่วม สิบสาม ศพ ที่เหลือเป็นศพที่ระบุตัวบุคคลได้ระบุบุคคลไม่ได้และอ้างว่าเกี่ยวน้ำท่วมอีก สี่สิบเอ็ด ศพ เหลืออีกหนึ่งศพเสียชีวิตจากโรคหัวใจ และที่สำคัญคือยังรับร่างมาฝากไว้จากที่อื่นอีก สิบสาม ร่างตายจากโรคภัยก่อนน้ำท่วม ที่ถูกระบุว่าเกิดน้ำท่วมจริงๆแค่ สี่สิบเอ็ด คน ดังนั้นส่วนที่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ศพตามที่แจ้งข้างต้นเป็นศพที่เก็บจากข้างนอกล้วนๆ นั่นหมายความว่า สามสิบสาม ร่างถูกส่งมาจากข้างนอกและคาดว่าน่าจะเกิดจากน้ำท่วม ดังนั้นจบข่าวแล้วนะครับ พันศพนั้นมันปั่นไม่ขึ้นแล้วนะครับ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว